สำหรับทิปรู้สึกว่าต้นทุนของชีวิตนะคะสำคัญมันคือเวลาค่ะเราไม่อยากเสียเวลาเราเอาเวลาไปทำงานหาเงินได้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราทุ่มเทสมาธิไปกับส่วนอื่นเพราะว่าถ้าเราได้ผู้รับเหมาที่ไม่ดีจากประสบการณ์เราไปฟ้องร้องเราเสียความรู้สึกเสียสุขภาพจิตไป ไปพอสมควรอันนี้พูดถึงที่อื่นค่ะแต่บ้านอะเราไม่มีเวลาคุมงานขนาดนั้นเราก็เลยเลือก เอสซีจี ไฮม์ ด้วยแล้วก็มันเป็นความสบายใจค่ะอาจจะมองว่าลงทุนในระยะแรกมันเยอะแต่ว่าพอเราอยู่ๆไปต่อปีต่อปีถ้าหารเฉลี่ยสิ่งที่เสียไปจริงๆอ่ะมองว่าคุ้มค่าเพราะว่าตอนนี้ ก็ยังมีการดูแลอยู่แล้วก็คิดว่าอนาคตต่อๆไปอ่ะก็ยังมีการดูแลไปเรื่อยๆเราก็คิดว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มสำหรับเราอะค่ะ
บ้านเงียบ ก็ต้องบอกว่า มันตัดเสียงไปได้เยอะจริงๆเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยผมก็แค่ยกหูหา call center ของ เอสซีจี ไฮม์ ถ้าเกิดเป็นงานเกี่ยวกับของในตัวบ้านเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้ ทางทีม เอสซีจี ไฮม์ อย่างเช่นเราต้องการขยาย